อาบน้ำให้น้องดำน้อยนะคะอ๋อดำน้อย ส่วนครูโม่อาบเสร็จแล้วฮะครูโม่หนูอาบเสร็จแล้วใช่ไหมครับเนี่ยครูโม่อาบเสร็จแล้วดูดิอาบเสร็จแล้วโอ้นี่นี่ดำน้อย <laughs> ต้องไปฟอกสบู่อีกไปเอาสบู่ออกก่อน ไปอีกรอบหนึ่งลูกลงน้ำไปก่อน ไปเร็วดำน้อยไปลงน้ำอีกรอบครับ ไป ไปลงน้ำเร็วเร็วไปคือ <laughs> ไปดิลูกไปทางฝั่งอนนู้นต้องลงต้องเอาน้ำอีกรอบนึงพ่อใหญ่สางมันมีแชมพูอยู่ เดี๋ยวแชมพูอ่ะนั่นแหละมันจะทำให้มีขนร่วงนาเพราะว่าเราล้างออกไม่เกลี้ยงดำน้อยไปเอาน้ำออก
ดำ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 มา
มาลีไหมนี่วันนี้น้องมาลีมาหาพี่คูโมกับมาหาพี่ดำน้อยนะมาลีฮะ
เร็ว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  มามามา
อันนี้เขาเป็นพี่น้องท้องเดียวกันนะคะพอดีแม่ Namthip ขับรถผ่านก็เลยพาน้องมาลีมาหา
ออกกัน
มาหาพี่ๆเขาทั้งสองตัวโน่น
เดี๋ยวใจเย็น
เดี๋ยวน้ำเย็นมากเลยโหตรงนี้ตรงนี้มันจะลึกนะลูกเนี่ยหนูไปเอาชุดว่ายน้ำมาใส่เลยแล้วก็กระโดดเลยฮะ
จึม
โอ้ เอาล้างแชมพูออกให้หมดฮะครูโม่เป็นยังไงมั่งลูกอาบน้ำแล้วเป็นไงมั่งลูกมาลีอาบไหมมาลีอาบไหมลูกเอาไปแล้วจับมาลีโยนเลยจับมาลีเอามาลีโยนเลยมาลี
เฮ้ยมาเฮ้ย
อืมดำน้อยเออเดี๋ยวให้ดูโตขึ้นมาจะได้แข็งแรงอืมดำน้อย
ยังไม่ครับคืนยัง
แชมพูถ้าอาบไม่สะอาดไม่เอี่ยมจากขนอ่ะขนมันจะเป็นรูมันกัด
มึงเด่นอย่างนี้ไอ้คือไปพอละพอละพอ
อืมอันนี้
โอ้เนาะ
ลองปล่อยให้มันว่ายน้ำเองสิ
ยะ
มันจะว่ายได้มันให้เนี่ยให้มันว่ายตามตามไอ้นี่มาเนี่ยได้ไหมเนี่ย
อ้าวมัง
ไป
ปล่อยมันไปเพราะมันก็ไม่มาแล้วเนาะนู่นไปทางนู้นที่ลูก
ขึ้นได้ปะเอาเอา
เอามันสูงไม่ได้แล้วเราไม่ได้ลูกไปจับเร็วไม่ได้เดี๋ยวมันจม
มามา มาหาพี่
เอาไอ้ตัวนี้จะไป
มาพี่แล้วแล้วโอ้แล้วมึงไปอย่างทั้งคุณอ่ะมันสูงอ่ะ
เนี่ยดำน้อยจะเป็นอย่างนี้แหละเพราะว่าเขาจะเป็นคนขี้กลัวหน่อย
ไปมามา
แต่เขาก็
มามามา
พยายามโอ้
เออ โอ้ย
พยายามเต็มที่
อันนี้ทัดขึ้นกูอย่างนี้ เบิ่งหมอมละล้างล้างล้าง
โอ้ ย
โอ้
ดำน้อยเอ๋ย
ไม่ใช่
มาลีอาบไหมลูกมาลีอาบไหมอาบไหมจ๊ะอันนี้เป็นตัวเมียนะคะหนูมาลีอาบน้ำไหมลูกอาบน้ำไหมไปกระโดดน้ำเร็ว กระโดดลงไปเลยลูก ว่ายน้ำเล่นเอาเปล่าเอาเปล่า
อืม
อันนี้เขาเป็นตัวเมียเขาก็จะเรียบร้อยหน่อย เนี่ยเอาตัวนี้อาบด้วย
ใส่ไปนะ
มา เนี่ยมาแล้วก็เอาไปเลยอาไปพ่อยายสางอาไปมาลีอาบน้ำลูกไป
นะ
มาลีอาบน้ำไปเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ให้ข้าวเดี๋ยวแม่ไปเอาข้าวให้กิน ไปอาบน้ำ
นอนเลย
ไปอาบน้ำไป
นะฮะเอามันมาแล้ว
<laughs> หนูจับมันไปดิ
บักชั่วโมงไปเหยียบโทรศัพท์ดิ
ฮะ
เอาซ้อแห้งอยู่หันอยู่
อาโซอ๋อพี่อ้อยอยู่ แกโทรแล้วหนูอยู่ในบ้านแล้วมันสัญญาณไม่ดี เนี่ยอันนี้เป็นท้องเดียวกันเลยนะแต่ว่าเขาจะตัวใหญ่กว่าพวก
กัดไหมล่ะ เออเออกัด
อ้าว มาลีอาบน้ำ
เอาเชือกมาเอาเชือกมาเลย
มาลีจับจับมันดิ
ปล่อยปล่อยปล่อยมัน มันเป็นเปียกกัน
เขาอยู่ตรงนู้นเขายังไม่รู้จักน้ำไงแต่ไอ้สองตัวนี้มันรู้จักนะแม่เขาพักเหนื่อย พอเขาอยู่ข้างนอกเขาไม่รู้จักน้ำ
นี่บอกซูโม่ผ่านกโม เฮ้ย
ไอ้คูโม่มันรู้จักน้ำอ่ะมันไม่ไอ้นี่
จะอาบมันไหม
อ่ะอาบ
ว่าอะไร
มาแล้วก็อาบเลยอ่ะ
มันกัดเลย แม่งเข่าไปดิ
อุ้ย ตายแล้วไป เชือกไป
เอามัด
ตวัด
มัดมัดมัดเป็นไหม หมามันกัดระวังนะ
มาลีขึ้นมา
มันผมมันไม่คุ้นเคยกับผมอ่ะ
อืม
อ่ะ
เอาเชือกมัดเลยลูกนะมัดตรง
อาบมันเลย เอาเชือกมัดก่อนก็ได้เดี๋ยวมันมันไม่กัดหรอกมันคุ้นกับมึง
แค่แค่เอาแชมพูใส่มันแล้วก็ละเลงละเลงให้มัน
แล้วก็โยนมันลงเลย
เพราะว่าเขาเขาอยู่ข้างนอกเขาเขาไม่ได้เข้ามาในนี้เนาะ
เปิดเลย
เอ่อเขายังไม่คุ้นกับที่นี่
ทำเวลาเดี๋ยวมันไปวิ่งหนี
แล้วพอเราอาบน้ำให้เขาเขาก็เลยแบบหันมากัดนะนะจ๊ะ
เร็วเร็วบอกดูโม่
เอา คูโม่ก็ลากเชือกอันนี้เชือกวัวนะเนี่ยคูโม่เนี่ยต้องใช้เชือกวัวเพราะว่าแรงเขาเยอะมากคูโม่อะ
เอาอาบเลยทีนี้ ขยี้ขยี้ให้ฟอง อ้าวพอ
เออนั่นแหละละเลงไปเลยลูกถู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 
จับมันไว้เอาปล่อย
มาลี sit sit
มามาเนี่ย
มาลีเอาเลยฝั่งนี้ลูกทาทาฝั่งนี้ด้วย
จับ ขยี้มันเป็นฟองแล้ว
ขยี้ตรงนี้ด้วยให้เป็นฟอง
แล้วก็โยนมันลงมาเลย
โอ้ยใส่ไปอีกหน่อยก็ได้แม่แชมพูเยอะแยะใส่ไปมันน้อยเกิน มาลีเดี๋ยวไปกินข้าวนะเดี๋ยวแม่ให้กินข้าวลูกอาบน้ำก่อนโอเคเนี่ยเห็บอุ้ยหมัดเนี่ยหมัดดำๆเนี่ยเยอะเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยดูดิ
อ่ะขยี้เป็นฟอง
ก้าวไม่อาบน้ำให้หมามั่งเลยก้าวดูดิหมัดดำๆมาเยอะเลยอะลูก เนี่ยตรงโครงตรงคอเนี่ยจับ ถูให้หมด เออแล้วก็หงายเนาะจับน้องหงายท้อง เออแล้วก็ทำท้องด้วยแต่ว่าน้องอ่ะดีอย่างหนึ่งคือ เธอเป็นเจ้าของหมาก้าวทำไมไม่ไอ้นี่เลยฮะฮะเนี่ยทำให้น้องหน่อยเอออย่างนี้เลยลูกอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นไหม
หมามันเคาะโอ้เข่าอีหลีอะ
เนี่ยเห็นไหมดูดิเขาเฉยมาก
เขี้ยวมันคมอ่ะ
โอ้ยแต่หมาน้อยนะ
อาบง่ายก็บักซูโม่กับบักดำมือแล้วนะ
ใช่อาบง่ายกับไอ้ดำน้อยอีกแล้วก็คูโม่อุ้ยน้องอาบน้องอาบ
มันบ่ลึงมันบ่คุ้นกับผมซื้อมันเลยกัด
น้องอาบน้ำง่ายมากเลยค่ะเนี่ยโอ้ยเก่งมากมารีเก่งลูกอ่ะไป
เอาปิ้นปิ้นปิ้น
อ่ะปิ้นฟังนี่ฟังนี่อ่ะฟังนี่อ่าถูถูถูลูกฟังนี่อื
ปิ้น บักซูโม่กับบักดำยังขัดขืนนะ
ม ใช่เจ้านั้นขัดขืนนี่นะอ่าถูถู
อันนี้นอนเฉยเอามา
อ่ะไปจับโยนลงน้ำไป
โยน โยนลงนะ โยนเลย
โยนเลยลูกโยนเลย
มันจะกัดเรา
จับจับเดี๋ยวมันปีนขึ้นมาอีกแล้วเนี่ยเจ้าชา
โอ๊ยโอ๊ย มันขึ้นมาได้หรอกญาติมันกัดยังวะ
มาเลย
กัดแค่มันมันบ่เล่นกับผม อย่าใจเย็นเออลอยน้ำลอยน้ำมันกัดมันกัดเออกัดยังกูเดียวนะกูช่วยมึงอ่ะ
อุ้ยอุ้ย มาลี เป็นไรลูก
ไม่ใช่ตัวอะไรเข้าหู
อ้าว
เอาสะอาดแล้วละ เอามึงขึ้นได้ก็ขึ้นรถเอา
ตรงนั้นมันชันลูกมาลีมานี่มาลีมานี่ มาลี มันชันขึ้นไม่ได้ เขาพักเหนื่อยเห็นไหม มาตรงนี้ลูก
มาอาบน้ำแกบ่น่ะ
น่าจะไม่ได้อาบน้ำนานแล้ว
มันบ่คุ้นเคยกับน้ำ
เขามีหมัดเยอะมาก
ดอกสองตัวนั้นมันคุ้นเคยเด้มันน่ะ
เห็นไหม
ตื่นตื่นน้ำห่วยซื่อละ
มานี่ลูกเขาพักเหนื่อยอะลูกจะ จับน้องขึ้นมาหน่อยดิมันชันอะเอาขึ้นยาก มาลีมาขึ้นมาลูก ทำไมหนูไม่ไปตรงนู้นละมาลี มาทางนี้สิลูกอ่ะจับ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 น้องขึ้นมา
เดี๋ยวมันพักเมียซื่อ
เขามีแรงละ
จับหูดึงเลย
จะขึ้นมาเลยขึ้นมาเออ
ถ้าหมากัดก็จับหางมันดึง มันจะแว้งแล้วก็ปล่อย
อาบน้ำเสร็จแล้วไป
เรียบร้อย
อุ้ย มาแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวมารีไป เอาแล้วคูโม่คูโม่มันดึงเชือกไปแล้วอะ
ไปไปนะ ลากเชือกไปลงงาน
โอ้ย ดูต้นไม้นี่ใหญ่มากเลยจ้ะเพื่อนๆโอ้โห <laughs> โอ้โหโอบไม่ได้เลย
หอนขึ้นมาแล้วผู้ข่าว ตัวเล็กหอนเลยยุ่งละเบา
ต้นใหญ่มาก
ชอบอยู่นะ
ไปอาบน้ำมาแล้วนะเนี่ยเมื่อเช้านี้ไลฟ์สดเอ่อล้างล้างกระถางบัวโอ้คูโม่
แล้วก็ลากเชือกแล้วบอกกันเอ้า
ลากเชือกไปไหนแล้วลูกมานี่แล้วมา มานี่เอาเชือกออกก่อน
ชั่วโมงชั่วโมง
อือหือ
ใจเดี๋ยวมันอาบน้ำ แต่เมาคือโมอาบง่ายก็มูว่ากัดตีนว่า
เออคูโม่ง่ายกับเพื่อนไปเอาเชือกออกเร็ว
ดำเลยยัง
เดี๋ยวแบตเตอรี่แม่จะหมดแล้วแม่จะ หยุดไลฟ์แล้วเร็วๆ
ต้องมาเสียบมัน
มาลีอันนี้มาลีคูโม่จำไม่ได้เหรอฮะ อันนี้มาล
คุณโม่เอาเชือกมาแย่แล้วบ่
ี ยังไม่ได้แก้เลย
เดี๋ยวคุณโม่มา เอาเชือกมาบาดนะ หมดเวลาละ มึงอย่าไปแกล้งเขา มึงแกล้งกัน
คูโม่ซิสซิส
ฮะ
แก้เชือกแก้เชือกออกก่อน
บ่ได้หรอกเฮงบ่ถึงมันน่ะ
เนี่ยถ้ามันโตขึ้นนะมันจะยิ่งกว่านี้อันนี้ไม่ค่อยมีหมัดโอ้โหไอ้มาลีหมัดเยอะมากเลยอะนะครับนะครับนะครับ
เดี๋ยวอีกหน่อยมันบ่ได้ยากดอกมันโดดลงเองแหละมันลึงล่ะ
อืม
มึงกัดกูตี
มันเป็นแผลนะนะ
เอ้ามึงกัดกูตี กูที่แก้ยังไงเนี่ย ไม่ได้ดอกมันแห้ง
เนี่ยเหมือนฟันหักไปกัดก้อนหินมาแน่เลย
<laughs> ไปแล้วมัน เรียบร้อย
ไปกลับบ้าน ไปเร็ว
เอ้า
ไปมาลี่ คูโม คูโม มาลี่มานี่เร็วมามานี่
ตอนนั้นมาลียังเด็กอยู่ มาลีเดินลมพัด
โอ้ตรงตรงนี้มันรกกะลูกมางี้ดีกว่ามา
เอียงไปกับลม เอียงไปกับลมเลย
รอ เอียงไปกับลมเลย ก็มาลีมันผอมมันลงตัวมันเล็กอะ ตัวมันจอยภาษาอีสานเขาว่าจอย มาเร็วคูโม่เห็นไหมพี่น้องเองมาหาเองแล้วเนี่ยไปเร็ว มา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 ตามมา ตามมาครับตามมาครับโอ้ดำน้อยขนเริ่มแห้งแล้ว แต่มาลีขนยังเปียกอยู่
ว้าวเอ้ย เอ้า
เนี่ยน่ะน่ะเจ้าเนี่ยเขาเป็นบิ๊กบอสนี่นี่เดี๋ยวแม่ตีคูโม่มานี่ ไปลูกไปดำน้อยครับ
วิ่งเลย
<laughs> เดี๋ยวอู้แบตเตอรี่แม่จะหมดแล้วลูก ไปเร็ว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 มาลูกมา เดินเดินเดิน เดินขึ้นบ้านกันไป โม่ <laughs> มาลีวิ่งใหญ่ นะ ไปมาลีไปกินข้าวคุณโม่มานี่มาพาน้องไปกินข้าวลูก เร็ว มาลีเขาหิวข้าวแล้วป่ะ นะดูดูดูเล่นกับเขาไปหมด มาคำ มาลูกมาเร็วเร็วเร็ว
เอา ไอ้กูโม่
คูโม่ ชอบ ชอบเล่นแบบชอบหยอกตลอดเวลา ดำน้อยวิ่งนำหน้าไปละ วิ่งนำหน้าไปแล้วดำน้อย น่าจะได้อีกสักประมาณ ห้านาทีไหม เดี๋ยวกลัวจะแบตเตอรี่จะหมด วันเชิด คูโม มา come here อ่า <laughs> ฮัลโหลพี่ยอน
เฮ้ยนี่คนละคนนี่
Guck mal, Kumo, der ist richtig Krab, der hat echt vier Krab, echt. Und dann äh, diese hier weiblich, ich habe sie mitgenommen, nur kurz, aber nicht kümmern, weil dann wir haben schon zwei, das genug. Ich habe sie nur äh, mit Kumo spielen und dann ich bringe sie wieder zurück. ฮัลโหลวันเชิด คุณวันเชิดบุญ บุญริน สวัสดี สวัสดีค่ะ คุณบุญเชิด เอ่อ คุณวันเชิด วันนี้พาน้องหมาไปอาบน้ำที่ลำห้วยนะคะ ไปคูโม่อันนั้นอันนั้นอ่ะเป็นพี่น้องท้องเดียวกันนะคะ แต่ว่าตัวเขาจะใหญ่กว่า กว่าตัวอื่นเนาะ กว่าสองตัวนี้เขาจะใหญ่กว่า มาลูกมา ทำ ถ้าคูโม่อ่าไปแย่ดำน้อยมากๆ ดำน้อยเขารำคาญอย่างเงี้ยเขาก็จะสู้สู้กลับเนาะ แต่มารีอ่ะเขาเป็นตัวเมียเขาก็จะแบบเหมือนเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ โอ้มันมีข้าวเหลือเมื่อเช้านิดนึง ถ้าเกิดแม่ Namthip เอาข้าวให้มาลี คูโม่กับ ดำน้อยก็ต้องมีความอิด ใช่ไหมมีความอิดแล้วก็ อาจจะมีการแข่งแย่งกันขึ้นอู้ทำไงดี ทำยังไงดี เดี๋ยว คิดก่อน ว่าจะเฮ็ดจังไดดี อู้ มันเหลืออยู่เมื่อเช้านิดนึงอะข้าวอะลูก เอ๊เดี๋ยว เมื่อเช้านี้ให้เขาแล้วเขาอิ่มไงเหลืออยู่หน่อยนึง เดี๋ยวแม่เอาอาหารเม็ดใส่ไปเพิ่มโอเค เดี๋ยวอาหารเม็ดใส่เพิ่มเดี๋ยว เอาอาหารเม็ดใส่เพิ่มเขาก็จะได้ กินกันคนละหน่อย แต่ถ้าให้ตัวใดตัวหนึ่งมันก็จะ นั่นแหละ เดี๋ยวเขาจะกัดมีมีกัดกันเกิดขึ้น ก็จะไม่ดีเนาะ ตอนแรกว่าจะเข้ามาแป๊บเดียว จะออกไปรับลูกสาว ทำไปทำมาก็เลย ยาวอีกแล้ว ไป อาบน้ำเล่นเหนื่อยแล้วก็ไปกินข้าวไปเลย แต่ไม่ได้กินเยอะนะลูกกินได้กินนิดเดียวนะครูโม่นะ ไม่ได้กินเยอะ โอเค
มารีหนาวสั่นเลย
มารีหนาว อุ้ยมารีหนาว หนูเดินขึ้นไปตรงกระไดหน้าบ้านไป ไปเอาผ้าของครูโม่มาผืนสีเหลืองอะลูกมาเช็ดตัวให้น้อง เนี่ยเจ้านี้ก็จะกินอย่างเดียวหูกินเก่ง น่ะดู เห็นชามข้าวแล้วก็โอ้มารีหิว เอออันนั้นก็ได้ลูกมา เช็ดให้มารีก่อน คูโม sit มารี sit sit นั่งลงเฮ้ย คูโม sit sit ดื้อนะคูโมเนี่ยจริงๆเลย แม่ไม่ชอบเลยถ้าหนูเป็นแบบเนี้ย เอ้ยคูโม แม่นึกอยู่แล้วเชียวว่าเดี๋ยวมันจะต้องกัดเพราะว่าถ้าคูโมมันหิวมันเป็นอย่างนี้แหละ คูโมนาย ออสเฮียมารี อ่ะให้มารีกิน คูโม no มารีมันหิวมากเลย เดี๋ยวให้มารีกินก่อนแต่ว่าเราก็ให้แบบเจ้าถิ่นนะเนาะสักช้อนอะไรเงี้ยก่อนถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเจ้าถิ่นจะมีความ ความเยอะเออไม่ได้อะเจ้าถิ่นตัวเนี้ยมันมันเยอะมันมันมีพลัง มันมีแรงเยอะมากถ้าไปนี่กับมัน <laughs> ไม่ได้ก็เลยต้องให้เขาไปช้อนนึงก่อน อ่าโอเคอ่ะ โอ้โหดำน้อยกู คูโม sit ทำยังไงก่อน ข้างนี้ด้วยโอเค sit มาลีไปอยู่ฝั่งอนนู้นเดี๋ยวโดนพี่เขากัด มาลีนายมาลี come here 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 มาลี here เออไม่มีชามอีกจะให้ดำเฮ้ยคูโม คูโม คูโมหน่อย ตายแล้วอย่างเงี้ยไม่โอเคละคูโม no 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 มาลีมา อ่ะ ดำน้อย น่ะดำน้อยอ่ะจะจะไม่ยอมกินเลยอ่ะ คูโม่แม่ไม่โอเคนะถ้าหนูเป็นแบบเนี้ย ไม่ได้แล้วไม่ให้กิน no มามาดิ No sis ให้น้องกินก่อน เองอ่ะกินเยอะแล้วน้องเขาไม่ค่อยได้กิน โอ้โหเมื่อกี้แบบกัดน้องไอ้นี่เลยอ่ะโอ้ยไม่ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ย คน เป็นแม่หมาเนี่ยเหนื่อยนะเหนื่อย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 เดี๋ยว ไม่ได้เอาที่ตั้งกล้องมาเนาะ เนี่ยดำน้อย อันนี้อันนี้ดำน้อยนะจ๊ะอ่ะดำน้อยมามาโชว์ตัวหน่อยฮะลูกมาโชว์ตัวหน่อยครับอ่ะมา มาโชว์ตัวหน่อยที่ลูกโอ้ดำน้อยก็กลัวเขา มากินลูกกิน เนี่ยดำน้อยก็กลัว คูโม่ no เธอกินเยอะแล้ว อ่ะมาลี คูโม่ ทำไมหนูไม่ฟังเนี่ยฮะ คูโม่เนี่ยจะไม่ยอมเลยนะจะไม่ยอมเลย no แม่เหนื่อยใจเหลือเกิน อ่ะมาลีกินมาลี คูโม่นายนาย เธอกินเยอะแล้วอ่ะ น่ะเห็บตัวเบลอเลย อ่าโอเคทุกคนกินข้าวกันแล้ว ก็ไปพักผ่อนกันตามสบายนะจ๊ะน้องหมาทั้งหลาย กินข้าวกันแล้วก็ไปพักผ่อนตามอัธยาศัยนะจ๊ะน้องมาลี น้องคูโม่หนูกินแล้วเดี๋ยวรอตอนเย็นนะครับ โอเค อย่าโกรธแม่นะ เพราะว่าแม่ให้หนูเยอะกว่าเพื่อน โอเคค่ะเดี๋ยวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะคุณวันเชิดคุณ ยูเลีย ยูเลียเขาก็ทักทายมา ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ ตอนนี้ให้อาหารน้องหมาทั้งสามเสร็จแล้วนี่เจ้าตัวเนี้ยเจ้าตัวดื้อ เดี๋ยวตอนเย็นแม่เอาให้ใหม่ตอนนี้ finish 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 โอเคเอาหนูไม่เอาผ้านั้นเช็ดให้เขาอะ เนี่ยหน้ายังหนายังเย็นอยู่เลยอะเอาเช็ดหน้าให้หน่อย หน้าเขายังเปียกอยู่เลย เช็ดให้ดำน้อยด้วย คูโม่เนี่ยเขาไม่ไม่คิดถึงไอ้นี่เลยดูเห็บมีเห็บเดี๋ยวต้องไปเอา เอ่อเอ่อดึงดึงเห็บออกแล้วก็ไฟไฟจุด เช็ด เช็ดให้เขาหน่อยเขาเหมือนยังสั่นๆอยู่อะหน้าเขาอะ <laughs> น้องข้าว คุณโม่ได้กินเก่งมากๆเมื่อเช้านี่แม่ก็ให้ให้กินไปเยอะแล้วนะเมื่อเช้าเนี่ยแต่ กินเยอะมากแล้วก็พาน เราก็ให้เขากินบ้างสิลูกเอ้ยหนูกินกินดีอยู่ดีแล้วใช่ไหมเธอกินดีอยู่ดี เธอก็ต้องแบ่งปันให้ผู้อื่นบ้าง อันเนี้ยจะหวงไว้อย่างเงี้ยไม่ได้ต้องดัดนิสัยแม่จะไม่รักแบบนี้แม่ไม่ชอบ เราควรที่จะแบ่งปันเรามีแล้วเราก็ต้องแบ่งปันสิลูก เนี่ยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะไปกัดน้องอะไรอย่างเงี้ย นิสัยไม่ดีเลยครูโม่เนี่ยเดี๋ยวแม่ไม่รักแล้ว แต่ขนเริ่มแห้งแล้วเนาะแต่ตรงข้างหน้าป้าว่าเหมือนเนี่ยตรงหัวเขาอะเหมือนยังเปียกๆอยู่ แม่ไม่เช็ดหัวเขาหน่อยอะ มารีมาเช็ดหัวหน่อยลูก เช็ดหัวหน่อย
หาน้ำกิน
เอ่อน้ำนี่นี่น้ำอยู่ในในนี่ลูกน้ำอยู่นี่อ่ะมารีนี่น้ำ เอาลูกอ่ะ มา เร็วกินน้ำ แต่เขากลัวเขามีความหวาดกลัวมารีมีความหวาดกลัวอยู่ เช็ด เช็ดหน้าให้น้องหน่อยปะ มารีมันเปียก เดี๋ยวตอนเย็นก่อนคูโม่ เนี่ยคูโม่นี่ หนัก
ไม่ดิ
ร้อยเนี่ยร้อยร้อย คูโม่ แรงเยอะ ถ้าถ้าแรงไม่ถึงเนี่ยโอ้โหเอาเอาไม่อยู่เนี่ยคูโม่เนี่ยเพราะว่าตอนนี้เขายังยังเป็นหมาเด็กใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดเขาโตโตเป็นหนุ่มใหญ่อะไรเงี้ยเขาจะตัวใหญ่มากกว่านี้ ไอเนี่ยมันเหมือนพ่อมันพ่อมันเป็นหมาตำรวจนะไอเนี่ย มันไปได้เชื้อพ่อมันเยอะ ดูไอ เห็บเห็บมะเขือเกาะอยู่เดี๋ยวต้องไปเอาไอ้นี่ที่ที่ดึง ที่ดึงมาดึง ไปลงลงมาดิแม่จะขึ้นไปข้างบนเนี่ย จะเอาชามไปเก็บไปลงไป อืม
เฮ้ยจะกัด กูกัดผ้า
คุณโมชอบ ชอบเล่นชอบแย่ นี่แหละคือนิสัยเขาละ เอ๊ะเสียงตัวไหนเนี่ย ตัวไหนน่าดำน้อยนี่ดำน้อยนี่เสียงดีเนี่ยแต่สองตัวเขานั่นแหละ คู่กันเลยคู่ขากันเลย <laughs> ไอตัวเมียไปไหนเมื่อกี้พามาเที่ยวหาพี่เขานี่นี่นี่ตัวเมีย มาลีสู้สู้มาลีสู้สู้มาลีสู้ตาย <laughs> มาลีไปแล้วมาลีมาลีสู้สู้ <laughs> คูโม่นำหน้าเลย ดำน้อยตามมาลีตามหลัง เพราะว่าเดี๋ยวจะไปรับน้องตะวันละ ก็จะเอาน้องมาลีไปส่งที่บ้านนะคะ นั่นเห็นไหมน้องตะวันโทรแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ Namthip ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ไลฟ์วิดีโอหน้านะคะ วันนี้ก็อาบน้ำให้น้องหมาเสร็จแล้ว ให้อาหารกลางวันแค่คนละนิด แต่อาหารเย็นก็จะหนักอาหารเย็นนะคะ ไปเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า บ๊ายบาย ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย